มา Arcane วาย หูยชุดเท่จัดเลยวะ ชอบอะชอบหมัดมันด้วย อาวา พร้อมสู้พร้อมสู้ต่อยต่อยชุบชุบชุบนี่ โคตรเท่ skin นี้ก็แจกฟรีนะเหมือนเจ๊เลยเพียงแค่ชนะหนึ่งเกมเล่นกับบอทก็ได้ ในล่างโดน first อุเดียอยู่ล่างโอเค กลาง solo queue เฮ้ยเอาได้นะ บวกเลยบวกเลย สวย โอเครีบไปเอามังกรดีกว่าผมจะเล่น Wild Lethality นะ โอ้คาป้อม ยาโอะยังไงได้ไหม น่าจะได้นะ เฮ้ยอย่าบอกเราไม่ได้อะ <laughs> ทำไมมันนานจังวะกว่าจะได้ โอเคชาร์จดาวน์ละ บูมันจะเกิดไปเอาบูมันดีกว่า วาลาดไปซ้อนก็ตายเองด้วยโอเครู้เรื่องเอาลิฟต์ดีกว่าโอเดียมันน่าจะไปเอาเลสละ วายสายเอา object <laughs> object เกิดปุ๊บแม่งได้เลย อ๋อ โอเค
Sometimes you gotta make a door.
ก็ เอาล่างได้นะแต่แบบน่าจะกลับแล้วมั้ง เฮ้ยนี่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  <laughs> ยูมีมารับแทน
Here I come to save the day.
เอาเทตาน่าดีกว่า
Or wreck it.
อ้อมาอีกแล้ว เฮ้ย ล็อกโดน ไปไหน นี่นะหมัดเดียว แถวนี้ไม่มีวอร์ดเลย เฮ้ย ทิตาน่าดันคนเดียวเลยวะ
One girl wrecking crew.
มีอันติ มันมีคาเค้นวะ หวัดดีทิตาน่า โอ้โห ต่อย ต่อยตอนกระโดดพอดี วายสายนี้ข้อดีคือ one shot ได้แต่ข้อเสียก็คือโคตรบาง เพื่อนโดนละ อุ้ย แพ้ไฟนะเนี่ย ทำเป็นเล่นถอย โอ้โห สี่วีห้า ตายหมด เฮ้ย ยกห้าตัวยัดแค่ แต่ก็
Sometimes you gotta
ไปไม่รอด เอาไงดีวะ ปัดเดียว เอาไงดีวะ เพื่อน อ่าพลาด นี่ ไม่เป็นไร ตัวหน้าค่อยเอาก็ได้ ทีมเราไปตายก่อนเมื่อกี้ เฮ้ย รู้ได้ไงวะ <laughs> โคตรแรง คอลเลกเตอร์ จีจี ไม่มีวอร์ด มาแล้ว ทีเดียว
Vi stands for
โอ้ ผมตายว่ะ อาจจะไม่ตาย โอเครอด โอเค มังกรไฟ เดี๋ยวเราไปหกก่อน ไปหาทีโม มาหกแล้ว ไม่ต้องฟาร์มหมดแล้ว
I'm my own backup.
บอกเลยเพื่อน คอมโบสองนักสู้ อันตี้ อุตส่าห์อันตี้ก่อนแม่ ตูม <laughs> ทีโมบอกมันต้องขนาดนี้ไหมเนี่ย ไปล่างดีกว่า
My way.
สตันมัน ปาบ อุ้ยมีการแฟดมาบังให้ด้วย ผมมีแฟดอะ สวยเยอะนะ <laughs>
You gotta make Let's get to the fun part.
เกมห้าคิวอะ <laughs> คิวเยอะกว่าผมอีก ออกของแป๊บ เฮ้ย ไม่ต้องละ ไปบนก่อน
I don't need a plan.
อันติ สวัสดีทิโม Let's go อ้าว น่าจะมามังกร ดูดิ โอ้โห เกมได้ประมาณห้าชาร์จดาวแล้วมั้งเกมเนี้ย
Boom, baby. Vi stands for Vice. You got a
เฮ้ย มันมีลิฟต์
Piltover's finest.
กำลังไป ไปเลย <laughs> ราคาได้ โอเค
I my own backup. I let my hands do the talking.
โดน โดน มีคนโดน โอ้ย อันตีไม่ทันวะ เอา รออันติเข้ากลาง
Here's your time to shine. I'll show you what you can do. Way my hands feel on your body, way we're dancing in the dark.
เฮ้ย
Every move I make, you're falling.
<laughs> มังกรต่อ ต้องไปล่างไปเนี่ย เคลียร์คีปอะ เอ้ย ได้วะก็คือไม่ทันละ ปล่อยปล่อยปล่อยสี่ตัว เฮ้ย เรล่ามันพังงาดเหรอ เดี๋ยวจัดการให้ อือหือ อุ้ย <laughs> โอ้ย ผมไปเอามังกรดีกว่า ผมอยากได้มังกร เราจะไม่ยอมพลาดมังกรไฟ ทำไมเก้าร้อย อะไร อะไร ใครเอามังกร โอเค <laughs> เพื่อมังกร ตูม เอ้า ไม่ตายด้วย ทริปเปิลเหรอ โอเค <laughs> ดักเบดช่วยชีวิต